อยู่ในรักนี้ที่ไม่เหลือทางให้เดินทางออกไม่มีให้ฉันไป
เมียว
พี่ภู
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้
เมียวกำลังจะกลับบ้านแต่ตอนนี้เมียวมึนหัวอีกแล้วก็เลยออกมาช้า
งั้นขึ้นรถเลยเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกเมียวเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจเลยไปส่งแค่นี้เองสบายมากอาการเรายิ่งไม่ค่อยดีอยู่ด้วย ไปเร็วไป ไปขึ้นรถไป มา
ถึงแล้วค่ะร้านตัดเสื้อตรงซ้ายมือเนี่ยค่ะ
เอ้า บ้านเมลตัดเสื้อเหรอ
เปล่าค่ะบ้านแฟนเมี่ยว
นี่แน่ใจนะว่าหายดีแล้ว
มันก็ยังแบบ อื่นๆผะอืดผะอมอยู่เลยอะค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ภูที่มาส่ง
ไม่เป็นไรจ้ะพรุ่งนี้เจอกันนะ
ค่ะขับรถดีๆนะคะ
เมียวระวังนะระวังนะโอ้ เป็นยังไงไหวไหมเนี่ย
ไหวค่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเมียวถึงบ้านแล้ว
โอเคแน่นะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ดูแลตัวเองดีๆ
ขับรถดีๆค่ะ
เจอกันนะ
ดีนะ ตอนเช้าไปกับลูกชายฉัน ตอนกลางคืน กลับกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
พี่เขาเป็นพี่ที่ทำงานนะคะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร แต่มาส่งถึงบ้านเนี่ยนะ
วันนี้เมียวไม่ค่อยสบายอะค่ะเขาก็เลยอาสาที่จะมาส่ง แค่นั้นจริงๆ
เธอนี่ไม่สบายบ่อยจริงๆเลยเนาะ เคยไปตรวจบ้างไหม ป่วยจริง หรือเป็นโรคสำออย
แม่คะ หนูไม่สบายจริงๆนะคะ จะทำยังไงแม่ถึงจะเชื่อ
ก็ไม่รู้สินะ คนป่วยอะไรถึงมายืนเถียงได้ฉอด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 เมื่อกี้ยังยิ้มหน้าระริกระรื่นจับไม้จับมือกันอยู่เลย ฉันถึงว่าไงว่า เธอน่ะเป็นโรคสำออยมากกว่า
แม่ แม่เกลียดอะไรหนูนักหนาถึงได้ด่าไม่เลิกแบบเนี้ย
อุ้ยไม่น่าถามก็แกกำลังหลอกลูกชายฉันไง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่เคยหลอกไม่เคยหลอกชินเลย ถ้าเขาเป็นอะไรกับหนูจริงๆหนูไม่โง่ให้เขามาส่งถึงหน้าบ้านหรอก
อ๋อนี่แกด่าว่าฉันโง่เหรอได้ฉันจะไม่บอกกับชินแบบนี้เลยดูซิว่าชินจะเชื่อคำโกหกของแกไหม
เดี๋ยวแม่ หนูแทบจะยืนไม่ไหวอยู่แล้ว
โอ้โหโถยืนไม่ไหวฉันถึงบอกว่าแกไม่ใช่แค่โรคสำออยแต่เป็นโรคตอแหลด้วยเกิดจะมาเดินไม่ไหวแล้วตอนนี้มาเข้ามากับฉันเดี๋ยวนี้มานี่มา
แม่นะแม่
มานี่มานี่
แม่ปล่อยปล่อยปล่อยเลี้ยว
แกไม่ต้องมาบอกว่าไม่มีแรงมานี่ แหมเกิดจะไม่มีแรงอะไรตอนนี้ยะ
แม่
มา
ปล่อย
มานี่มานี่
โจเมียวเจ็บอ่ะมันเจ็บนะปล่อยได้แล้วแม่
อะไรอะไรแม่อะไรกันน่ะ
ปล่อยเมียวปล่อย
นี่ บอกชินเขาไปสิ บอกเขาสิว่ามีอะไร บอกสิ
จะปล่อยเมียวได้หรือยังอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย
แม่อะไรกันเนี่ยแม่
ชินเมื่อกี้เนี่ยมีผู้ชายมาส่งมันถึงที่บ้าน พูดสิพูดให้เก่งเหมือนกับที่พูดกับฉันเมื่อกี้เนี่ย
พี่เขาเป็นหัวหน้าที่ทำงาน เขาเห็นว่าเมี่ยวไม่สบายเขาก็เลยมาส่ง
แกไปสำออยบอกเขาว่าไม่สบายให้เขามาส่งนะสิ นี่ชินมีจับไม้จับมือถือแขนกันด้วยนะ
ชิน เมี่ยวยืนแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ เขาก็เลยเข้ามาประคองอะ
แม่ทำไมตัวร้อนอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
วันนี้มันรู้สึกผะอืดผะอมอะต้องลองกลิ่นน้ำหอมกลิ่นใหม่ตั้งหลายกลิ่นเลยมันก็เลยไม่ไหวอะชิน
โถ่เอ้ยถ้าไม่ไหวทำไมไม่โทรบอกชินน่ะชินจะได้ไปรับ
มันจะโทรหาแกทำไมก็ในเมื่อมันไม่อยากให้แกไปรับมันอยากให้ผู้ชายคนนั้นมาส่งพี่อยากจะบอกเมื่อกี้เนี่ยจับมือถือแขนกันด้วย
กะเพราหมูสับไข่ดาวสุกสูงมาแล้วค่ะพี่ชิน พี่ชินอยากได้อะไรอีกไหมเดี๋ยวส้มไปหยิบให้
ไม่เป็นไรจ้ะขอบใจมากแค่นั้นนะพอละ ไป
ชิน แต่ชินบอกว่าชินยุ่งไง
ก็พี่ชินงานยุ่งไงส้มก็เลยต้องมาหาข้าวหาน้ำ
ใครถามฉันคุยกับแฟนฉันอย่าสอน
เอ๊ะนี่พูดด้วยดีๆทำไมตอบแบบนี้อ่ะพี่ชินคุณป้าคะดูสิคะปัญหาเรื่องส้มก่อนอีกแล้วอ่ะส้มยังไม่ทันทำอะไรเลย
คนประสาทก็แบบนี้แหละ
ชิน นี่เมียวถามได้ยินไหม ที่ชินบอกว่างานยุ่งอะ จริงๆไม่ได้ยุ่งใช่ไหม ชินอยากอยู่กับอีนี่ใช่ไหม
นี่เรียกใครว่าอีนี่
เฮ้ยแม่
แกโง่ไงถึงไม่ฟังไม่ออกอะบ้านก็ไม่มีอยู่หรือไงมาอยู่ได้อีบ้านหลังเนี้ย
นี่ก็ไม่ใช่บ้านแกเหมือนกันนั่นแหละแกก็แค่มาขออาศัยเขาอยู่
แต่มันบ้านแฟนฉันนี่
ส้มพอแล้วเมียวพอ
หยุดทำตัวต่ำๆเดี๋ยวนี้นะ ใช่ส้มพูดถูก ฉันไม่เต็มใจต้อนรับเธอเลย
แม่พอได้แล้วนะครับส้มด้วย เมียวเขาไม่สบายอยู่นะครับ
ชินก็เชื่อคำสมองของมันอีกคนหนึ่งแล้วนะเธอน่ะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ขยันสร้างแต่ปัญหา ดูส้มเขาเนี่ยเขายังมาช่วยชินแล้วนี่เธอยังกล้ามาด่ามาว่าเขาอย่างนี้เหรอนี่ถามจริงๆนั่งเกิดมาไม่เคยมีใครสั่งใครสอนเธอเลยหรือไง
เมียวเมียวเมียวเป็นอะไรอ่ะเมียวเฮ้ยเมียว เมียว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  เมียว เมียว เมียวเมียวเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเมียวเมียว เมียว เมียว เป็นไงบ้าง อันนี้เอายาดม นี่ยังไม่ต้องลุกก่อนก็ได้นอนไปก่อน อันนี้เอายาดมมาให้ อ่ะ ปวดหัวไหม เอายามาให้ด้วย ท่านลุกมากินยาก่อนนะ ไปหาหมอไหมอ่ะ หืม
ไม่เป็นไรอ่ะเมียวดีขึ้นแล้ว เมื่อกี้เมียวสติหลุดไปหน่อยอ่ะ
ไม่หน่อยนะ ล้อเล่นน่ะ ดีขึ้นก็ดีแล้ว แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่ไหวเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำงานหรอกก็นอนพักอยู่นี่แหละ
ไม่อ่ะ เมียวไม่อยากอยู่บ้าน เมียวไม่อยากเจอแม่ชิน
เมี่ยวเดี๋ยวฝากเคาน์เตอร์ด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้
ขอโทษนะคะ
สักครู่นะคะ
ขอโทษนะคะ ขอเปลี่ยนได้ไหม เอามาเปลี่ยนนะคะ
เอามาจากไหน
พอดีว่ามีผู้ชายซื้อให้นะคะ จริงๆก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนหรอกนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เลือกเอง คนขายเลือกให้ นี่ถ้าทางว่าคนขายคนนั้นคงจะรสนิยมห่วยแตกอะค่ะ ถึงได้แยกไม่ออกว่ากลิ่นไหนกลิ่นหอม กลิ่นไหนกลิ่นเน่าอะค่ะ คงจะจำได้เนาะว่าอันนี้ซื้อมาจากที่นี่
อันนี้
ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในสาขานี้เพราะเธอทั้งนั้น
คุณเป็นคนท้าทายฉันเองนะ
อยู่ในรักนี้ที่ไม่เหลือทางให้เดิน ทางออกไม่มีให้ฉันไป